อืม
ปีห้าห้า
ครับสวัสดีครับนี่วันนี้เจอกันใช่ไหมครับวันนี้นำเสนอทางตรวจเช็คซ่อมตู้เย็น No Frost สองประตูนะครับเป็นของ SAMSUNG นะครับ อ่าเป็น SAMSUNG ตัวนี้นะครับ อาร์ ที เจ็ดเจ็ด เค นะครับ ยี่สิบจุดห้า คิว นะครับ กดด้านหน้า โอเคปัญหา ก่อนหน้านี้นะพี่เขาเจ้าของบ้านเขาซ่อมเอง ก็มีปรากฏว่าไฟตกไฟกระชากมั้งแล้วก็ทำให้ เอ ซี ตำแหน่งนี้นะ
ใช่
switching ตำแหน่ง ยู หนึ่ง นี้ระเบิดไปใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตัวนี้ เปลี่ยนเบอร์ใหม่แล้วนะครับเปลี่ยนเบอร์นี้นะ ที โอ พี สองสี่ห้า พี เอ็น นะครับ
ครับ
เป็น เอ ซี switching นะครับ แล้วก็ตัวนี้ ก็รู้สึกจะเป็นเบอร์เดียวกันนะครับ
เบอร์เดียวกัน
อืม
แต่ฝั่งนู้นไม่ระเบิดนะครับ
อืม
ระเบิดฝั่งเดียว
ระเบิดฟังนี้ ก็พอเปลี่ยนแล้วก็มีปัญหาว่า ตัวคอมเพรสเซอร์ทำงานหรือว่าเครื่องทำงาน
ครับทำงาน
แป๊บแป๊บเดียวตัดดับนะครับ
ใช่ประมาณหนึ่งนาทีแล้วก็ตัด
โอเคเดี๋ยวช่วยมาจะเสียบปลั๊กดูพักนี้เนาะพี่ตู้เย็น
ครับ
เดี๋ยววัด ขาปลั๊กแบบเสียบยากเอง
อืม โอเค
เสียบแล้วนะ
เสียงดีเลยนะ
เส้นไหมเนี่ยเอา สิบแอมป์ขึ้นโอห์มอีกอ่ะ โอเคขึ้นหนึ่งแอมป์
ครับ
คอมทำงานได้เนี่ย
ก็ไม่เป็นไร
คอมเดินนะครับ
ครับ
ขึ้นหนึ่งแอมป์
พัดลมทำงาน
อืม พัดลมหมุนนะครับ
หมุน
อยากดูไฟด้านหน้าก่อน รีบดูก่อนตัด ไฟอุณหภูมิด้านหน้าติดนะครับ โอเคเดี๋ยวดูพัดลม พัดลมด้านในก็หมุนนะครับไฟติด
ครับ แล้วก็ติด
ตัวนี้ก็ล่างก็ติดนะครับ ทำไมตัดดับเอ่ย
เดี๋ยวพี่รอสักครู่
ครับโอเคตัดดับแล้วครับ
เออเขาตัดเองนะ
สั่งตัดนะครับ ตัดเองเลยแล้วแล้วปล่อยไว้นานทำทำงานไหมพี่
โอ้นานเหมือนกันเลยครับ
ทำงานต่อไหม
เออเขากลับเข้ามาทำงานเอง ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะ
เหรอ
ครับ
ครึ่งชั่วโมง
เออดับหมดทั้งตู้เลย
อ๋อนี่ดับหมดเลยนะครับ
ครับ
ให้ดูอาการนะครับดับหมดเลย ไฟไม่จ่ายเลยนะ
อืมมันเหมือนรีเลย์สั่งตัดทั้งแผงทั้งหมดเลย
ตัดระบบทั้งหมดเลยนะครับ
ครับ
โอเคนี่เดี๋ยวช่างแมวรีบเช็คไฟก่อน ตอนนี้ดับอยู่นะครับ เดี๋ยวถนัด สายมิเตอร์ตัวเองมากกว่า
อ่ะเช็คได้อันนี้ ช่างถนัดแบบไหนใช้แบบนั้นเลย
ครับ ถนัดทุกอย่างนะครับ ตั้ง เอ ซี เจ็ดร้อยโวลต์กันนะครับวัดดู ไฟเข้าจุดนี้ ตัวนี้จะมี noise cancel อยู่ เส้นนี้ป่ะ
ใช่ครับไฟเข้าเส้นนั้นครับ
ไฟเข้านะครับตัวนี้ถอด noise ออกอยู่นะครับ
ถอดออกแล้วครับ
อ่าตัวนี้ไฟ เอ ซี มานะฮะสองร้อยยี่สิบหกโวลต์นะครับ เช็คไฟ ดี ซี ไดโอดบิดจุดนี้สามร้อยโวลต์ จะยากหน่อยนะ เออ ปิดมานี่เอาเช็คฝั่งนี้เลยก็ได้นะสิบสองโวลต์นะ กาวกับไดโอดเนี่ยนะ ชิ่งไม่จ่ายเนี่ย
ไดโอดตัวนั้นก็เปลี่ยนมาแล้วนะครับ
วันนี้ก็เป็นใหม่แล้วครับ
ครับไอไดโอดสามขาน่ะ
บิดบวกลบ ขาลบบวกฝั่งไหนเนี่ย อ๋อที่ฝั่งนี้นะ จะวัดยากหน่อย เอ่อขา ไอ ซี น่าจะเป็นขา วัดขา ไอ ซี ก็ได้ขา ห้ากับขาเจ็ดนี่นะ อืม อืมไม่มีไฟอ๋อ ตั้ง ดี ซี เลยนี่ตั้ง เอ ซี นะเมื่อกี้ โทษที สามร้อยสิบแปด เสียงทำแล้วเนี่ย
อืม
อ่าสักพักอ่าสักพักออนเองแล้วก็ตัดดับ
อืมเนี่ย เนี่ย ใช่ครับมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เนี่ย แปลกจัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวงายปิ้นดีกว่า โอเคงายวงจรขึ้นมานะครับ อ๋อขาว่างสองขา สองขานี่ไม่ได้ใช้ฮะ
ใช่ครับ
พี่ก็มีสลับสวิตชิ่งนะเบอร์นี้ กับตัวนี้เบอร์เดียวกันนะครับก่อนหน้านี้ เสียบไปที่
ขยับขยับบิดบิดหน่อยมันมีมันมีม่านนิรภัยอยู่เนี่ยนะ
อืม ครับพักจะเสียบยากหน่อย
เออ
มี safety safety กันเด็ก
อืม
กันมือเด็ก
ถึงละเสียงรีเลย์ อ่าสั่งละ
รอวัดกันนะครับว่า ไฟ ดี ซี สามร้อยกว่าโวลต์นะ จะดูตอนที่ไฟหายนะครับ จิ้มไม่ค่อยได้ครับ ตัดนะ ตัดสามร้อยสิบเจ็ดโวลต์นะครับ ทางออกสิบสองโวลต์นี่กัน ไม่จ่ายนะ ไม่จ่าย สับสนระหว่าง ดี ซี กับ เอ ซี เลยเลย สามร้อยสิบเจ็ดจ่าย สี่ออปโต้ สองโวลต์ไม่จ่าย โปรเทคเลยจากการวัดไฟดูนะครับจุดนี้ สิบสองโวลต์จุดนี้จะไม่จ่ายนะครับ ขณะที่ดับนะครับ ตัวนี้เป็น แหล่งจ่ายไฟหลักนะ ตัวนี้จ่ายก่อน แล้วก็บอร์ดนี้จะออนตามหลังตัวนี้เป็น ไปเลี้ยงพัดลมต่างๆ อืม แต่ส่วนมากไอซี supply มันจะเป็นเบอร์นี้นะของ SAMSUNG หรือว่าลงท้ายไม่เหมือนลงท้ายไม่เหมือนกัน พี เอ็น ทำแป๊บเดียวแล้วตัด ตัดเกิดจาก supply สิบสองโวลต์ไม่จ่ายนะครับเนี่ย โอเคครับตัวนี้ก็ลองเปลี่ยน ไอ ซี ตัวใหม่ดูนะครับ ตัวนี้ถอดออก นะ เบอร์เดียวกันนะ R ก็ไม่ยึดค่า การแปลกๆก็มี C